สวัสดีครับ มาสวนครับผม รดน้ำต้นไม้ครับ นี่กำลังสูบเครื่องปั่นน้ำ รดน้ำต้นไม้ครับ น้ำสระครับ บรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ 4 โมงครึ่งครับ 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่ง มะม่วงสามหน่วย มะม่วงหยังดอก มะม่วงใหญ่บ่ มะม่วงแก้มแดงบ่ ครับ ครับ อากาศเย็นครับ ลม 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 ต้นยาง มะม่วงเป็นหน่วย เป็นหน่วยอันหลายแล้วครับ มีอยู่สองต้น เป็นหน่วยอยู่สองต้น ครับ ครับผม บรรยากาศรอบ ลมแฮงอยู่ครับ เย็นสบาย ครับผม ครับ ครับ สูบน้ำเข้าสาครับ สูบจากสาหนึ่งเข้าอีกสาหนึ่ง ครับ ได้หลายปานใดบ่ฮู้เด้อนี่ สานี่ขุดใหม่ครับ บ่มีน้ำก็เลยสูบน้ำจากสาเก่าใส่ครับ โอ้ ครับ ตอนนี้ 5 โมง 5 โมง 10 นาทีครับ 5 โมงแลง ครับผม ฝากเท่านี้ก่อนครับ ครับผม ขอบคุณครับ